สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุคนเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ลูกพาพี่น้องมาเข้าสวนนะคะ มาอัปเดตสวนหน่อยๆนะจ๊ะพอดีว่าจะลงมาเก็บผัก ไปลวกกินกับแจ่วนำค่ะพี่น้องจ้าก็เลยเอามาให้พี่น้องเบิ่งนำนะคะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะคะ ว่าใหญ่ปานใดแล้วเนาะ นี่เลยจ้ะพี่น้องคะ มักแตงนะคะ มักแตงมีหน่วยมีหน่วยหลายเติบเลยเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่ทันใหญ่นะจ๊ะพี่น้องจ้า นี่ทั้งไต่เพิ่นนะคะ แตงค่ะ แตงกวานะคะ อันนี้แตงกวา ดอกหมากเพิ่นพี่น้อง หมากดกดกนะคะ มีทุกขอเลยจ้ะพี่น้องจ้าสุดเลยนะคะ แต่เพิ่นสิติดเบิดหรือบ่นะคะ นี่ พี่น้องจ้า แตงดกดกจ้ะมีมีหน่วยทุกขอเลยจ้ะนั่น ติดทุกดอกเลยจ้ะ ติดทุกดอกทุกอนูนะคะ อันนี้คือแตงจ้ะพี่น้องจ้ะแตงกวาใกล้จะได้กินเลยเด้อพี่น้องมาเบิ่งบักบวบบานนี่ นี่จ้ะบักบวบก็เริ่ม เริ่มใหญ่แล้วนะคะ พี่น้องจ้าแต่ว่าพอท่านพ่อเก็บเนาะ อันนี้บักบวบนี่สีเป็นพันธุ์สีเหลืองๆนะคะ พี่น้อง รถได้มาสองสองสีนะคะ สีเหลืองแล้วก็สีเขียวธรรมดานะคะ อันนี้เป็นบักบวบ พันธุ์สีเขียวนะคะ พี่น้องหน่วยเพิ่นนะคะ หน่วยยังหน่อยอยู่นะจ๊ะกระดกคือกันค่ะพี่น้องจ้ะ บักบวบนะคะ บวบบักบวบมานี้ยังมีอีกต้นหนึ่งนะจ๊ะ ต้นนั้นจะเป็นบักบวบแบบว่าเป็นหน่วยกลมๆค่ะพี่น้อง นี่ บวบ บวบอ่าพันธุ์นี้จะเป็นหน่วยกลมๆนะพี่น้อง ติดหน่วยหนึ่งนะคะ แต่ว่าจักสิใหญ่บ่ใหญ่ค่ะพี่น้องจ้ะ ดอกกำลังออก เป็นหน่วยกลมๆ ต้นนี้จะเป็นเนี่ยค่ะพี่น้องจ้า เป็นแคนตาลูปเนาะบ้านเฮาก็สิเอิ้นว่าแคนตาลูปนะจ๊ะ นี่เลยค่ะ กำลังสีออกดอกค่ะพี่น้อง รอเบิ่งว่าเพิ่นสิติดบ่นะคะ ก็ยาวขึ้นไปถึงพุ่นนะคะเราเอาเชือกห้อยขึ้นไปจ้ะ สวนน้อยๆของเรา เป็น ผักชีลาวนะคะ พี่น้องจ้ะงามงามกับเพียงเพียงแอวโลดละจ้ะ ผักชีลาวเนาะ ทางในก็จะเป็น เป็นผัก โอ้ พี่น้องจ้ามึงโลดเอาอันเบี้ยบักพริก โลดเอาในบักพริกมาปลูกนะคะกำลังเกิดพี่น้องจ้านะ บักพริกโลดอัน รถซื้อมาแต่ไทยนะจ๊ะบักพริกจินดาแดงจินดานะนะคะหลายปีแล้วพี่น้องจ้าพอดีมันมีเม็ดอยู่นะคะเราก็เลยลองเอาเม็ดมาหว่านเบิ่งนะคะ ผลปรากฏว่าเกิดค่ะพี่น้องมึงแน่นั่น อันซื้อเพิ่นมาบ่เกิดนะคะ พอเอาของกับของมาปลูกเกิดเฉยจ้ะ อันนี้เป็นเบี้ยอัน เป็นเบี้ยโลกะว่าในกระปุกเพิ่นก็เป็น เป็นอันผักอีตูพี่น้องจ้าใบแมงลักนะคะ แต่สิเป็นใบแมงลักให้โลดบ่โลดดมเหมือนนั้นคือจังก็บ่ได้เป็นใบแมงลัก นั่นพี่น้องคะ เราบ่ได้เป็นใบแมงลักจ้ะ ในห่อเขียนว่าใบแมงลักอยู่จ้ะ แต่ว่าพอเราเกิดขึ้นมาเราเป็นโหระพาค่ะพี่น้องคะ ปลูกใบแมงลักได้โหระพานะคะลูกก็เลย เอาใบแมงลักมาหว่านใหม่จ้ะนี่มองหว่านใบแมงลักนะคะบ่ทันเกิดจ้ะจักสิออกมาเป็นโหระพาอีกบ่จ๊ะนะคะ นี่เป็นผักขมฝรั่งเลยค่ะพี่น้อง นี่เลย อัปเดตสวนผักนะคะ อันผักชีพี่น้องงามงามนะคะเดี๋ยวเราจะถอนเอาหากเพิ่นนะคะถอนเอาหากใส่ ตู้เย็นไว้เนาะ งามงามพี่น้องค่ะ เราสิเก็บเพิ่นนี่ล่ะค่ะ เก็บเพิ่นไปกินกับน้ำพริกเนาะ อันนี้เราสิเอาดอกเพิ่นนะคะพี่น้องจ้านี่ ดอกผักชีเราสิเอาดอกเพิ่นนะคะ อันนี้รถสิถอนเอาหากนะคะเพราะว่าสิเอาดอกแค่ต้นสองต้นก็พอแล้วพี่น้องเอาไว้เฮ็ดแนวปีหน้านะคะ อันนี้เป็นผักอัน ผักกาดน้ำพี่น้องค่ะ ผักกาดน้ำนะคะจริงๆแล้วผักกาดน้ำเราบ่ได้หว่านเด้อพี่น้องค่ะบ่ได้หว่านนะคะเราเกิดเองเราก็เลยปล่อยไว้บ่ได้ถอนออกนะคะ ผักกาดน้ำผักกาดน้ำ เอาไว้ถ้าใส่แกงเห็ดกับแกงหน่อไม้จ้ะ อันนี้ ใบหอมของฝรั่งนะคะพี่น้อง ที่ลูกขยายไว้เนาะเต็มสวนพี่น้องจ้ะซ้ำนี่ก็กินบ่เบิด โอ้ยเบิ่งผักชีลาวโลนหัก เพิ่นหักนะคะ พ่อใหญ่เราหดน้ำให้กะสิแม่นมาตำนะจ๊ะเพราะเพิ่นกรอบนะคะพี่น้องนั่นเหี่ยวเลยหัก เอาหักกะสิเอาไปนำจ้ะพี่น้องยังกินได้อยู่นะคะเหี่ยวซื่อๆกรอบกรอบเลยพี่น้อง นี่คือผักนะคะ ทางผลก็จะเป็นผักบุ้งด้วยค่ะพี่น้องผักบุ้งโลเก็บไปหลายเทื่อแล้วเด้จ้ะพี่น้องคะ ไปเก็บหลายเทื่อแล้ว เดี๋ยวมื้อนี้ก็ นี่ละจ้ะ พาพี่น้องมาเก็บผัก ไปกินกับป่น เก็บผักไปกินกับป่น เก็บให้เพิ่นแตกออกเนาะพี่น้องเนาะ สะระแหน่นะคะโอ้ยเด็ดผิดพี่น้อง สะระแหน่เด็ดสะระแหน่ให้เพิ่นแตก อย่างละเล็กละน้อยพี่น้องค่ะ เก็บเอาอย่างละเล็กละน้อยกับ พอกินแล้วจ้ะ มื้อนี้เก็บผักในสวนนี่แหละจ้ะ บ่ได้ไปเก็บผักในป่านะคะ ผักชี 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 ลูกเป็นคนขาดผักบ่ได้เด้พี่น้อง เป็นคนมักกินผัก คันมีผักนี่โอ้ย กินข้าวแซ่บจ้ะ น้ำพริก น้ำพริก ได้แล้วจ้า ผักชีลาวนำ ผักชีไทยนำ อันนี้เราปล่อยเพิ่นดอกนะคะ อันเป็น เป็นกวางตุ้งพี่น้อง กวางตุ้งไทยเฮา นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งสิเอาไว้เฮ็ดแนวจ้ะ อัปเดตสวนให้เบิ่งนะคะ พามาเก็บผัก เก็บผัก เก็บผัก เก็บผักไปกินกับป่นเนาะ คันหน้าร้อนจั่งซี้ล่ะพี่น้อง พอปลูกผัก อันปลูกก็พอได้เก็บนะจ๊ะ หน้าร้อนนี่ก็โอเคอยู่ บักแตงสิโดนเติบจั่งสิได้กินนะคะพี่น้อง ผุนฟังทางผุนนะคะ จะเป็นอันกกบักพริกนะจ๊ะนั่น บักพริก พริก พริกหรือปาปริก้าผู้พ่อใหญ่ปลูกนะคะ ก็เป็นมะเขือเทศจ้ะพี่น้อง มะเขือเทศกำลังงามนะคะ แต่ว่าบ่ทันออกดอกเด้อพี่น้อง สวนน้อยๆนะคะ ปลูกผักในกระถางพี่น้องจ้ะ กับได้เก็บอยู่เด้จ้ะ ว่าแต่อากาศร้อน ช่วงหน้าร้อนนี่บ่ต้องซื้อผักเลยจ้ะ เด็ดไป เก็บอันผักชีลาวพี่น้อง ลูกก็เด็ดเอาเป็นก้านนะเด้จ้ะ ถ้าเด็ดเป็นยอดมันก็ได้เก็บทีเดียวนะคะ ถ้าเด็ดเป็นก้านนี่ได้กินโดนจ้ะ เด็ดเป็นก้านจังซี้ เก็บไปแต่สิพอกินนะคะพี่น้อง งามงาม นี่มันผักบุ้งค่ะ ผักบุ้ง ผักบุ้ง โอ้ ดีต่อใจแฮงพี่น้องได้เข้าสวนเก็บผักนี่นะคะ สวนน้อยๆก็พอได้เล็มอยู่เด้พี่น้องค่ะ ได้แล้วจ้า ได้แล้ว ได้ผักเก็บใหม่ๆ เด็ดใหม่ๆเลยผักจากสวนสดๆใหม่ๆ นี่สวนน้อยๆของรถนี่แหละจ้า เล็มในสวนเนาะ ได้แล้วค่ะพี่น้องมานี่ ได้แล้วเรียบร้อยแล้ว คลิปนี้เราก็ต้องขอตัวไปสักวันด้วยจ้ะพี่น้องจ้า พบเจอกับรถได้ใหม่นะคะ ได้ในคลิปหน้าหรือ อี พี หน้านะคะพี่น้อง ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ